สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้เราจะมาทำต้มข่าไก่กันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลย อันดับแรกต้มน้ำให้เดือดนะ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วเราก็ใส่เป็นหอมแดงตะไคร้แล้วก็ข่าที่เราหั่นไว้ลงไป ตามด้วยสะโพกไก่นะ ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็จะตุ๋นทุกอย่างให้เดือดนะ พอทุกอย่างเริ่มสุกเริ่มเดือดแล้วทีนี้เราจะใส่เป็นหัวกะทินะ ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้ทุกอย่างเข้ากันนะ แล้วก็ตามด้วยเห็ดนะ วันนี้เราจะใส่เป็นเห็ดนางฟ้าลงไปนะ หรือว่าเพื่อนๆชอบเห็ดอะไรก็ใส่ลงไปได้เลย ตามด้วยปรุงรสกันเลยจ้า ใส่เป็นรสดี น้ำตาลทราย ชูรสนิดหน่อยนะ แล้วก็น้ำปลา และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำมะขามเปียกนะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ปรุงรสที่เราชอบนะ พอเราได้รสที่เราชอบแล้วทีนี้เราก็จะตุ๋นให้ทุกอย่างสุกแล้วก็เดือดนะ ตามด้วยเลือดไก่ที่เราหั่นไว้ลงไปเลยจ้า ใส่ลงไปเยอะๆเลย ตามด้วยมะเขือเทศนะ ลูกใหญ่ที่เราหั่นไว้ พริกขี้หนูซอย ใบมะกรูดนะ ใส่ลงไปเลยจ้า แล้วก็คนให้ทุกอย่างเข้ากันนะ แล้วก็รอให้ทุกอย่างเดือดสักหน่อยนะจ๊ะ พอทุกอย่างเริ่มเดือดแล้วได้ที่แล้วทีนี้เราจะใส่เป็นผักชีฝรั่งตามด้วยพริกทอดลงไปเลยจ้า ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะ ต้มข่าไก่ง่ายๆสไตล์เรานะ เครื่องเน้นๆเลยจ้าเพื่อนๆ พร้อมตักเสิร์ฟจ้า กินกับข้าวสวยร้อนๆแบบอร่อยมากเลยจ้า ตักลงไปเลยเยอะๆเลยจ้า เครื่องเน้นๆกันเลย ตามด้วยโรยผักชีเพิ่มความหอมนิดหน่อยจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้า